สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่ผ่าแอ่นนะครับ ที่หลวงพระบางนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำคลิปที่นี่นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้ามาชมดูนี่เป็นโฮมสเตย์นะครับสำหรับคนชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็มานอนในนี้ได้ ช่วงกลางคืนอากาศเย็น และที่ไฮไลท์สำคัญด้านหลังของเรานี่เลยครับผม นี่เลยครับผ่าแอ่นนะครับ เขาที่มีลูกใหญ่มากสองสามลูก มีความสวยงามโดยธรรมชาตินะครับ ผ่าแอ่นนะ เดี๋ยวไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นแม่น้ำโขงใสปิ๊งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยครับไฮไลท์ล่าสุดของผ่าแอ่นนะครับ ที่หลวงพระบางนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่พักนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ทำให้เงียบเหงาไปนะครับ ก็จะมีโต๊ะเตียงให้นั่งกินนะครับสำหรับผู้ที่มาเที่ยวนะครับเอาละครับมาดูนะครับนี่ก็ก็จะทำเป็นโฮมสเตย์ไม้ไผ่นะครับก็มาเสียบไว้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวก็จะเป็นนี่คือร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นประเภทพวกส้มตำตำหลวงพระบางนะครับเนี่ยก็จะมีคนนั่งกินมีเบียร์นะครับ ก็เหมาะสำหรับวันหยุดมากเลยนะครับพาครอบครัวมานั่งกินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลิงน้อยนะครับ อืมนะนะครับนี่มานั่งกินชิวๆริมน้ำนะครับ เป็นผานะภูเขานะครับ สวยงามมากนะครับ อืมธรรมชาติดีนะครับ เด็กเล่นน้ำได้นะครับ ขึ้นไปบนนั้นแล้วก็โดดลงน้ำเลยนะครับ ก็จะดูนะครับ อ่าเด็กก็จะโดดกัน อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเด้ออืมขออภัยเดี๋ยวจะลงไปดูครับอ๋ออืมนี่ก็จะมีร้านกับข้าวให้กินนะครับที่ดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นชาวที่เขามานั่งกินอยู่น้ำนี่นะครับ เออสวยงามนะครับ ก็จะสั่งส้มตำนะครับ กินแล้วก็กับปลานะครับก็คือหลายอยู่ เอ้า งามงามงามอ่า เออ นะครับอ่านะครับ วันนี้ก็สุดหล่อของเรามาถ่ายรูปชมวิวกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อ่าก็สามารถไปเล่นน้ำได้นะครับ นี่อ่าบรรยากาศสวยๆงามๆนะ อืม นี่เลย เรือจอดไว้ให้ขี่ให้เล่นได้นะครับ น้ำใสมาก อืม อืม ฝั่งพูนก็จะเป็นเรือนะครับ นักท่องเที่ยวล่องเรือ โอ้แหกปากร้องเพลงกันเต็มเรือเลยครับ อืม นั่งกินกันคักๆ อืม อืม อยากจะไปมุดน้ำ อยู่ใต้นั่น อืม งามงาม อืม อืมครับ ตอนนี้เรากำลังสั่งรายการน้องเขากำลังเขียนรายการอะไรอยู่นะครับ อ่า โอเค อ่าน้องทวนหน่อยเลยมีอะไรบ้าง
มีตำบักหุ่งหนึ่งเป๊ปซี่สอง
อืม
ก้อยปลาหนึ่ง
อืม
ปิ้งปลาหนึ่ง น้ำดื่มตุกใหญ่หนึ่ง
อืม อืม
ข้าวเหนียวหนึ่ง
อืม
ตำบักหุ่งเอาเผ็ดเปรี้ยวหวานนะ
ข้าวเหนียว
อ่า
มันเป็นยังไงเนาะเป็นกระติบเป็นถ้วยเป็นยังไง
เป็นติ๊บ
ติปติปเยอะป่ะ
เป็นติ๊บนั่นแหละอืม อ่ะ
ติปมันเยอะป่ะถ้าถ้า ถ้าไม่เยอะก็มาเออโอเค
เดี๋ยวก็สั่งเพิ่มก็ได้เดี๋ยวก็สั่งเพิ่ม
อ่า นั่นแหละ อ่ะ จัดมา ตามหลวงพระบางนั่นแหละ อืม
มาให้ลูกนะระวัง
อ่าได้
อันนี้ก็เป็นที่นั่งกินนะครับ อืม อ่า อืม นั่งนอนได้นะครับ สบายสบายชิวๆ โอ้ย อืม นี่มีโอกาสก็มานั่งกินลม ริมสระน้ำใครร้อนก็ไปเล่นน้ำได้ นะ มีที่ให้เล่นนะครับนะ น้ำ อืม เหมาะสำหรับ เอ่อ ช่วงพัก นะครับ เหนื่อยจากการทำงานก็ มาเล่นน้ำได้นะ ลองชมวิวนะครับ ผานางแอ่นสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็ที่นี่เขาเรียกว่าผา นางแอ่น คืออะไรเนี่ยร้านอาหารผาแอ่น ผาแอ่นบัวอะไรเนี่ยผาแอ่นวิว อ่า ผาแอ่นวิวครับ ก็รวบรวมแล้วจากในคลิปก็พอที่จะประมาณการได้ว่า มันสวยงามแล้วก็เงียบสงบนะครับ แล้วก็น้ำสวยนะฮะเป็นแม่น้ำโขง ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถล่องเรือท่องเที่ยวไปได้ อ่านี่ก็เป็นภูเขา ผาที่เรียกว่าผานะครับ สร้างมายิ่งใหญ่มาก อ่าโอเคนะครับอันนี้น้องก็นำมาเสิร์ฟแล้วนะครับอืมอืม อืมก็มีอะไรมากนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับโอเคอยู่ อืม